Pond five dot com. Pond five dot com. Pond Pond five dot com.
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยร่วมกับที่ปรึกษาจังหวัดสงขลาจัดสัมมนาเผยแพร่ข้อมูลเพื่อพัฒนาระบบโลจิสติกส์ระหว่างประเทศมูลนิธิพลเอกเปรมเตรียมจัดพิธีเททองหลวงปู่ทวดพร้อมกันเก้าวัดทั่วจังหวัดสงขลา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่วงรั้วข่าว เก้าสิบเจ็ด ทางไทยทีวี เก้าสิบเจ็ด ออกอากาศผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวี เก้าเจ็ด ดอท คอม และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ค่ะดิฉันโซเฟนาหายิมะเดงเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยร่วมกับที่ปรึกษาจังหวัดสงขลาจัดสัมมนาเผยแพร่ข้อมูลเพื่อพัฒนาระบบโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ วันนี้ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโรงแรมสีภูบูติกโฮเทล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นายพิภพฟู่เจริญ ผู้ช่วยว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือกทพ กระทรวงคมนาคม เป็นประธานในการสัมมนาเผยแพร่ข้อมูล และการมีส่วนร่วมของประชาชนครั้งที่สอง ร่วมกับที่ปรึกษาจังหวัดสงขลา นายณรงค์พร ณ พัทลุง นายอำเภอหาดใหญ่ นายพฤกษ์พัฒโน รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ พร้อมกับผู้แทนหน่วยงานราชการ ภาคประชาชนและภาคเอกชน ผู้แทนสถาบันการศึกษา องค์กรเอกชน และประธานชุมชนต่างๆ ของโครงการความเป็นไปได้ สำรวจและออกแบบเบื้องต้นทางพิเศษ เพื่อพัฒนาระบบโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ เตรียมพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ซึ่งกทพ.ได้มีการขานรับนโยบายประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด ด้วยแนวคิดที่จะให้มีการทางพิเศษเชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยมุ่งหวังให้ทางพิเศษของไทยเป็นสี่แยกของ เอ อี ซี อยู่บริเวณด่านชายแดนทั้ง สี่ จุด คือแม่สาย แม่สอด มุกดาหาร และสะเดา โดยมีรูปแบบการให้บริการแบบครบวงจร One Stop Service เช่นภาษี การผ่านแดน ค่าธรรมเนียม พื้นที่อำนวยความสะดวกต่างๆ และวางแผนที่จะนำระบบ อี ที ซี โดยใช้บัตร Easy Pass เข้ามาใช้ในการเก็บค่าผ่านทางระหว่างประเทศ เพื่อพัฒนาความสะดวกรวดเร็วในการคมนาคม และการผ่านแดนระหว่างประเทศ จึงจัดให้มีโครงการศึกษาความเป็นไปได้ สำรวจ และออกแบบเบื้องต้นทางพิเศษ เพื่อพัฒนาระบบโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ และความเหมาะสมของรูปแบบธุรกิจในการให้บริการ ด้วยระบบทางพิเศษ ออกสู่เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกด้านโลจิสติกส์แก่สมาชิกประชาคมอาเซียน นายพิภพฟู่เจริญผู้ช่วยว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยกล่าวว่าในการสัมมนาเผยแพร่ข้อมูลของโครงการการมีส่วนร่วมของประชาชนครั้งนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองเพื่อต่อยอดโครงการศึกษาความเป็นไปได้สำรวจและออกแบบเบื้องต้นทางพิเศษเพื่อพัฒนาระบบโลจิสติกส์ระหว่างประเทศโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทบทวนจุดผ่านแดนทั้งสี่ทิศและจัดลำดับความน่าสนใจในการลงทุนสำรวจเส้นทางคมนาคมและพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับพัฒนาเป็นจุดผ่านแดนและพื้นที่พิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกด้านโลจิสติกส์ของประเทศศึกษาความเป็นไปได้ด้านข้อกฎหมายเทคโนโลยีและกระบวนการด้านศุลกากรระหว่างประเทศนอกจากนี้การจัดสัมมนากลุ่มในวันนี้ถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะข้อมูลและข้อสังเกตจากผู้เชี่ยวชาญคณาจารย์และนักวิชาการจะช่วยกำหนดทิศทางรวมถึงการวางแผนยุทธศาสตร์ให้สามารถดำเนินการได้อย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพซึ่งนอกจากจะเป็นการพัฒนาการดำเนินงานของกทพ.แล้วยังจะช่วยเพิ่มศักยภาพของประเทศไทยในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มภาคภูมิอีกด้วย ต่อกันด้วยข่าวพิธีเททองของมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์เตรียมจัดพิธีเททองหลวงปู่ทวดพร้อมกันเก้าวัดทั่วจังหวัดสงขลามูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์เชิญเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกเททองหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนื้อนวโลหะขนาดหน้าตักห้าเมตรองค์เดียวในประเทศไทยโดยมีการนิมนต์สงฆ์เก้าสิบเก้ารูปทำพิธีพร้อมกันเก้าวัด มูลนิธิสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านเข้าร่วมทำบุญในพิธีพุทธาภิเษกและพิธีเททองหลวงปู่ทวดเนื้อนวโลหะองค์ใหญ่องค์เดียวในประเทศไทยและในวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้มีกำหนดจัดพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่นิมนต์สงฆ์เก้าสิบเก้ารูปโดยมีพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญญบัตรพระพรหมมังคลาจารย์พระธรรมภาวนาวิกรมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรประธานพิธีฝ่ายสงฆ์และศาสตราจารย์กิติคุณดรวิษณุเครืองามประธานพิธีฝ่ายฆราวาสทำพิธีปลุกเสกพร้อมกันเก้าวัดได้แก่วัดเจดีย์งามวัดศรีหยังวัดพระโคะสำนักสงฆ์ต้นเลียบวัดดีหลวงวัดสนามชัยวัดจะทิ้งพระวัดเปรมศรัทธาวัดธรรมโคตและเชื่อมมายังบริเวณพิธีในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาโดยเริ่มพิธีตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาในการนี้ทางคณะผู้จัดงานจึงขอความร่วมมือประชาชนทุกภาคส่วนช่วยกันดูแลสายสิญจน์ที่จะใช้เชื่อมโยงในการทำพิธีจากทั้งเก้าวัดมาสู่สถานที่จัดพิธีใหญ่และเชิญชวนเข้าร่วมพิธีได้ณสถานที่ปลุกเสกทั้งเก้าวัดในวันและเวลาดังกล่าวทั้งนี้เมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้จัดให้มีพิธีเททองครั้งที่หนึ่งโดยมีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเป็นประธานในพิธีองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก ห้า เมตรซึ่งเป็นเนื้อนวโลหะองค์เดียวในประเทศไทยเต็มเปี่ยมไปด้วยความงดงามแห่งศรัทธาซึ่งจะเป็นองค์ที่ประดิษฐานอยู่บนอาคารส่วนหน้าของศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจังหวัดสงขลา ณ สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์จังหวัดสงขลา ผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมเททอง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สำหรับวันนี้ช่วงรั้วข่าว เก้าเจ็ด ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวี เก้าเจ็ด ดอท คอม และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ดิฉันและทีมข่าวไทยทีวี เก้าเจ็ด ต้องขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Pond five dot com. Pond five dot com. Pond five dot com.